เดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามในเรื่องของสภาพอากาศในภาคอีสานบ้านเฮากันแน่ครับ พยากรณ์อากาศมื้อนี้อยู่กับคุณสกุลสาราจันทร์ครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมและคุณพิธีกรทั้งสองท่านครับ ครับเมื่อวานนี้ครับข้อมูลจากสถานีอากาศโดยกรมอุตุนิยม เมื่อวานนี้ภาคอีสานมีรายงานฝนตกอยู่จังหวัดหนองคาย เลย อุดรธานี นครพนม สกลนคร หนองบัวลำภู มุกดาหาร มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ชัยภูมิ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ นครราชสีมา บุรีรัมย์ บึงกาฬ อำนาจเจริญ และยโสธรครับ โดยเมื่อวานนี้ครับวัดฝนหลายกระมูครับอยู่สถานีตรวจอากาศจังหวัดนครพนม โดยวัดฝนได้ 66.9 มิลลิเมตรครับ ส่วนภาพดาวเทียมตรวจเมฆและภาพเรดาร์ตรวจฝนจากเว็บไซต์กรมอุตุนิยมตอนเช้ามื้อนี้ จากอิทธิพลของพายุโซนร้อนกำลังแรงวิภาและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงที่พัดปกคลุมประเทศไทย ก็เฮ็ดให้ตอนเช้ามื้อนี้พื้นที่ภาคอีสานมีเมฆปกคลุมทุกพื้นที่เลยครับ แล้วก็ภาพเรดาร์ตอนเช้านี้ เห็นกลุ่มฝนเล็กน้อย อยู่ในทุกจังหวัดของภาคอีสานครับ แล้วก็เห็นกลุ่มฝนปานกลางถึงหนักครับปกคลุมอยู่บริเวณจังหวัดหนองคายและจังหวัดบึงกาฬครับ ส่วนพายุโซนร้อนกำลังแรงวิภาครับตอนนี้ปกคลุมอยู่บริเวณอ่าวตังเกีย โดยตอนตี 4ของมื้อนี้ครับวันที่ 22 กรกฎาคม มีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ 50 กิโลเมตรทางตะวันออกของเมืองไทบินประเทศเวียดนามครับ พายุนี้ครับมีความเร็วสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อยครับด้วยความเร็วประมาณ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเมืองไทบินประเทศเวียดนามครับในมื้อนี้แต่จอกำลังลงเป็นพายุดิเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำตามลำดับครับ เพราะฉะนั้นครับพายุนี้จะมีแนวโน้มเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศลาวตอนบนและภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยในระยะต่อไปครับ ครับคาดหมายอากาศภาคอีสานครับตั้งแต่ตอนเช้ามื้อนี้ฮอดตอนเช้ามื้ออื่นครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่กับมีลมแรงครับ แล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักหลายบางหม่องครับเน้นจังหวัดเลยหนองคาย บึงกาฬหนองบัวลำภู อุดรธานีสกลนคร นครพนม ชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์และมุกดาหารครับ อุณหภูมิต่ำสุดครับประมาณ22ฮอด26องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดในโฮมครับประมาณ27ฮอด32องศาเซลเซียส มื้อนี้ครับลมทิศตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคอีสานครับความเร็วประมาณ15ฮอด35กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ครับตอนตี 5มื้อนี้ครับมีประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 10 เรื่องพายุวิภาแต่ฝนตกหนักถึงหนักหลายบริเวณประเทศไทยครับ โดยจากอิทธิพลของพายุวิภาครับและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทย ก็จะส่งผลให้ในช่วงวันที่ 22 ถึง 24 กรกฎาคมครับ บริเวณภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบนครับและด้านตะวันตกของภาคกลางครับรวมถึงภาคตะวันออก จะมีฝนตกหนักถึงหนักหลายเกิดขึ้นได้ครับกับมีลมแห้ง ก็ขอให้ประชาชนครับในพื้นที่เสี่ยงภัย ให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักหลาย และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากครับ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มครับ โดยทั้งนี้ครับสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมครับ จากสื่อสังคมออนไลน์ สถานีวิทยุกระจายเสียง แอปพลิเคชัน และเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ครับผมสำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ